สวัสดีจ้าทุกคนนะแม่หอมพาไปเที่ยวจ้ะพี่น้อง ว่าแม่นเที่ยวดอกจ้ะขี่รถเล่นขี่รถเล่น แม่หอมก็หาการบ้านเลาะถนนหนทางนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง แม่หอมสิไปในเมืองจ้ะพี่น้องมื้อนี้แม่หอมสิไปขายขวด ไปขายกระป๋องพี่น้องไปขายกระป๋องกระป๋องมีราคาเด้อยู่นี่ทุกคน เบิ่งแม่หอมไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะแม่หอมก็สิพาขี่รถไปเรื่อยมื้อนี้อากาศบ่ดีจ้ะพี่น้องมื้อนี้อากาศบ่ดีบ่ดี อันฝนตกจ้ะพี่น้องฝนตก ไปเบิ่งอันถนนหนทางไปกับแม่หอมเนาะจ้ะเนาะโอ้ยเนาะจักสิพาให้เบิ่งหยังเนาะจ้ะเนาะ ก็พอได้การบ้านจ้ะพี่น้องเฮ็ดการบ้านปานเข้าโรงเรียนล่ะจ้ะทุกคน เรียนอันเป็นอันดาว TikTok นี่ก็สิหยังวะติ <laughs> ดาว TikTok แต่ละมื้อนี่ก็หาการบ้านพี่น้อง ซ้ำไปโรงเรียนนั่นล่ะ พุ่นน่ะอากาศก็บ่ดีหลายพี่น้องมืดบ่ อากาศก็สิมืดๆแน่เนาะจ้ะเนาะทุกคนเนาะ อดสมอดสาเบิ่งแม่หอมไปจั่งซั้นล่ะเนาะจ้ะเนาะทุกคน อดสมอดสาเบิ่งแม่หอมไปเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยนกตาย นกมาบินตำรถ ตื่นขึ้นมาก็บ่มีเวียกหยังทุกคน หาแต่ทางไปไปซุมื้อไปก็บ่ได้เวียกหยังดอกพี่น้อง ไปเสียค่าชาร์จรถซื่อๆนี่ล่ะ อันมีตั้งแต่กินหลาย บ่มีอันคลิปนอกบ้านจักหน่อยก็แฮ่งสิบ่มีคลิปนอกบ้านเนาะจ้ะเนาะหน้าหนาวเข้ามาแล้วเริ่มแล้วเด้อพี่น้องเริ่มแล้วแต่ว่าบ่ทันได้ อันนั้นดอกแต่ว่าหนาวอยู่แต่ว่าก็บ่ปานใดเนาะจ้ะ อันคันสิถ่ายไปเรื่อยๆใส่เสียงพิณเสียงแคนก็เฮ็ดบ่เป็นดอกจ้ะทุกคน ก็ไปแบบนี้ล่ะเนาะฟังไปแหน่บ่ฟังไปแหน่เนาะจ้ะเนาะ แม่หอมก็สิเว้าแหน่บ่เว้าแหน่ไปซั้นล่ะเนาะจ้ะทุกคนเนาะ ชมเมืองชมเมืองไปเรื่อยๆชมเมืองไปเรื่อยๆชมเมืองบ่แม่นชมเมืองดอกพี่น้องแม่หอมเว้าผิดชมถนนชมถนน แม่หอมว่าสิหา อันขามาตั้งตัวนี้อยู่จ้ะทุกคน
Farlig.
หึ ฟ้าเลย เข้าอันอุโมงค์แล้วเข้าอุโมงค์แม่หอมก็สิปิดไว้เนาะจ้ะเนาะเข้า มีผู้บ่าวขับรถเด้อ มีผู้บ่าวขับรถเด้อ มื้อนี้มีผู้บ่าวขับรถให้เนาะพี่น้อง <laughs> คนเก่าคนเดิมล่ะจ้ะ เพิ่มเติมก็สิพากันไปศรีธัญญาอยู่พี่น้อง <laughs> ไปกับแม่หอมเรื่อยๆ เนาะจ้ะเนาะ ตั้งแต่มาเล่นนั่นยูทูบนี่เริ่มก็อยากก้าวไปแหน่จักหน่อยแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง เริ่มก้าวแล้วล่ะ เริ่มก้าวศรีธัญญาแล้วจ้ะทุกคน <laughs> โอ้ย ออกจากทูเนลแล้ว ออกจากอุโมงค์แล้วพี่น้อง อุโมงค์อยู่นี่เขาเอิ้นทูเนลเนาะพี่น้อง แม่หอมก็กลับสมองบ่ทัน ย้อนจั่งซี้ล่ะ ย้อนจะได้ไปศรีธัญญาก็ย้อนแล้วกลับยูเทิร์นสมองบ่ทันนี่ล่ะพี่น้อง จักสิไทย จักสิลาว จักสินอตเนาะทุกคน ลางเทื่อแม่หอมก็ลืมไทย บ่ลืมอย่างเดียวแต่อีสานล่ะพี่น้อง อีสานนั่นเว้านี่ล่ะ ลืมบ่ได้พี่น้อง <laughs> คันลืม ลืมบ่ได้ จำแม่นปานหยัง ภาษาอีสานเฮาเนี่ย เว้าอีสานเฮาเนี่ย อีสานบ้านเฮา แม่หอมสิเข้าห้างเด้มื้อนี้ แม่หอมสิเข้าห้างจ้าทุกคน แม่หอมสิเข้าห้าง แม่หอมก็สิไปยาวๆ เลยเนาะจ้ะเนาะ ไปย่างเล่นซื่อๆ ดอกจ้ะ บ่มีแนวซื้อ มีเบิด แนวใดก็สิไปซุมื้อใดก็ซื้อซุมื้อพี่น้อง ว่ามื้อนี้ว่าสิบ่ซื้อแล้ว มื้อนี้ก็ได้ ยาวไป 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 บัดนี้ก็สิเข้าอุโมงค์อีก แม่หอมก็สิปิดไว้เนาะจ้ะเนาะ อุโมงค์ก็แจ้งอยู่เด้ล่ะ เห็นว่าก็ได้เนาะ อุโมงค์ก็แจ้งอยู่พี่น้อง แจ้งอยู่ ป๊าด มันคือหลงทีปหลงแดนกันเนาะ เหลียวเห็นเจ้าของ <laughs> เหลียวเห็นเจ้าของ <laughs> เห็นเจ้าของว่าคือโพด คือโพด บักโมบักแตงแท้ <laughs> ว้าย จะแม่นบ่เบิ่งเจ้าของเนาะ แต่ละคนเฮาคันบ่ย้องเจ้าของ คันบ่ย้องเจ้าของ จักไผสิมาย้องเนาะจ้ะพี่น้อง ก็มีตั้งแต่นี่แล้วนี่มาย้อง <laughs> ไปเลย ไปเลย ยาวไป ยาวไป เบิ่งข้ามสะพานแม่น้ำพี่น้อง แต่ว่าแม่หอมกันสิถ่ายทางนี้ ก็ย้านนั่นพี่น้องตาลายเนาะจ้ะเนาะ มันเจ้าของใส่แว่นตากันแดดติพี่น้อง แว่นตาแดด แว่นตากันแดดติพี่น้อง มันก็เลยเห็นนั่น เป็นสีนวลๆ ส่วนน้องไว้ก่อน ตื่นขึ้นมาก็บ่มีเวียกมีงานพี่น้องเอ้ย หาแต่ทางไป แท็กซี่ก็มีเด้อ บ้านอยู่นี่แท็กซี่ อยู่ประเทศใดก็มีเบิดล่ะเนาะจ้ะทุกคน บ้านเฮาแฮ่งหลาย บ้านเฮาแฮ่งหลาย แต่ว่าฝนตกเนาะ ฝนตก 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 พายุอันจั่งใดมาเป็นลมแฮงกะดอกกะเดี้ย ตะลิโตนควร ทางเชียงใหม่ เชียงราย ทางไอ้แม่ฮ่องสอนไปพุ้นเนาะจ้ะทุกคน น้ำท่วม โอ้ยเนาะ อันผู้ใดบ่เคยพ้อเหตุการณ์แบบนั้นก็บ่ฮู้สึกดอกเนาะ บ่ฮู้ บ่แม่นบ่ฮู้สึกดอกพี่น้อง ฮู้อยู่ในความลำบากเนาะจ้ะทุกคนเนาะ แต่ว่าก็ ไคแน่อยู่ แม่หอมอยู่เทิงเขา <laughs> ทะเลบ่ขึ้นมา มาง่ายดอกพี่น้อง แม่หอมอยู่เทิงปลายเขา อยู่ประเทศนอร์เวย์ก็ หาลางหม่องก็มีเด้อพี่น้อง แผ่นดินสไลด์ก็มีอยู่ เป็นบางหม่องเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าอยู่ทางเขตแม่หอมบ่มีดอก มันหิน หินแก่น มาฮอดหม่องนี้แล้วมีแดดจ้ะทุกคน มีแดด มีแดด มีแดดจ้ะทุกคน มาฮอดนี่มีแดด เบิ่งวิวทิวทัศน์ถนนไปกับแม่หอมเรื่อยๆ เนาะจ้ะเนาะ เบิ่งวิวทิวทัศน์ไปกับแม่หอมเรื่อยๆ เนาะจ้ะเนาะ โอ้ย รถเมล์ รถเมล์ รถทัวร์ บ้านเฮาเอิ้นรถทัวร์เนาะพี่น้อง นั่งรถทัวร์ หัวใจหวั่นไหวลอยล่อง โอ้ย มันคือเสียงใสแท้ ขนาดบ่ทันได้ได้น้ำทรายเด้นี่ทุกคน พี่ไปตามหาน้อง ชื่อสมปองที่อยู่สันทราย โธ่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  บ่แม่นธรรมดาเด้นี่ เขาก็สิเอามาเอาลิขสิทธิ์นำแม่หอมเด้อ เดี๋ยวว่าเสียงดีก็แผ่นเสียง โอ้ย เว้าไปเนาะจ้ะทุกคนเนาะ เว้าไปพอให้มันได้อันนั่นซื่อๆ นี่ล่ะจ้ะทุกคน แม่หอมก็เว้าไปตะเลิดตะเลยเนาะจ้ะเนาะ คันบ่เว้าก็สิใส่เสียงดนตรีบ่เป็นอีกล่ะ ขึ้นสะพานนี่แหละจ้ะทุกคน ทางพุ้นก็แม่นน้ำเนาะ คันแม่นสิไปทางนี้ก็สิมันเป็นทะเลพี่น้อง แต่แม่หอมก็สิเอาไปทางตรงเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องสิลายตา พี่น้องก็สิลายตาลายลิดๆ มันถนนแล่นลิดๆ ลิดๆ โอ้ย เทิงฝนเทิง เป็นไดพี่น้อง เป็นได เบิ่งวิวทิวทัศน์ประเทศนอร์เวย์ไปเนาะจ้ะเนาะ แม่หอมพาตั้งแต่กินหลาย แม่หอมกะย้านพี่น้องเบื่อเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยพามาเบิ่งถนน เลยพามาเบิ่งถนนหนทางไว้ซื่อๆ นี่ล่ะจ้าทุกคน พาตั้งแต่กินหลาย ผู้กินกะ โอ้ย ปานกระสอบ <laughs> ว่าแม่นกระสอบ มันเป็นกระสอบทรายกะไคเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นกระสอบปุ๋ยน่ะติ จะว่าแอวอยู่ไส จะว่าคออยู่ไส แม่หอมก็เบิ่งไปก็เว้าไปเนาะจ้ะเนาะ จักสิเว้าว่าจั่งใด <laughs> Tenker du jeg er gal i hovedet? Tenker du at jeg prater, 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 hæ? พวกข่อยว่าเจ้ากำลังสิเป็นบ้านี่ ข่อยก็สิพาเจ้าไปศรีธัญญาอยู่คือกัน พ่อใหญ่ลาวหัว เว้าหยังเว้าใส่โทรศัพท์ว่าติ ก็สิเว้าคือกันกับเฮาโทรศัพท์ติตั๊ว ข่อยบ่ไปเด้ผู้เดียวอะ ข่อยสิไปเฮ็ดหยังผู้เดียวพี่น้อง ข่อยก็สิเอาผัวข่อยไปนำล่ะ ศรีธัญญาไปนำกันโลดๆ แหล้ว อ้าว แต่ว่าเจ้าเว้าผู้เดียวเนาะ ว่าติ ยามกินข้าวก็จะมาเว้าอิหยัง ก็ของเว้าบ่หัว อันพ้องตำบักหุ่งไปนำก็พ้องเว้าไปนำก็พ้องหัวไปนำ ข่อยเห็นแล้วข่อยก็เลยว่าข่อยได้เมียผีบ้าได้แล้ว ผัวข่อย มันเหมือนกับสิเว้าอะไร มาเห็นเฮาแล้วมันสั่นหัวงิกๆ แหมพี่น้อง บ่ฮู้จัก พ่อใหญ่นี่ลาวบ่ทันสมัยเด้พี่น้อง ลาวบ่ฮู้จักดอก บ่ฮู้จักว่าเฮาเฮ็ดอิหยัง บ่ฮู้ แต่ว่าบ่ห้ามเด้ สิมาห้ามบ่ได้แล้ว ตาแม่หอมเห็นว่าตาตีบๆ นี่ <laughs> ตาเขียวใส่นี่ไปไวปานหยังนี่ ดีจังหนึ่งพี่น้อง ดีอยู่ ว่านั่นเจ้าสิกินหยังเจ้าสิตำบักหุ่งปลาแดกปลาร้าอิหยังก็เรื่องของเจ้าก็ไคแน่อยู่พี่น้อง ลางคนนี่โอ๊ยบ่ให้กินเลยเด้พี่น้องน้ำปูน้ำปลานี่ ยามผัวบ่อยู่จั่งกินได้เด้ อันแม่หอมมีหมู่อยู่ผู้หนึ่งเนาะก็แต่โดนแล้วล่ะพี่น้อง คันถืกกินนั่นเมียหุงข้าวนี่เอาตีแหมพี่น้องตี บังคับหลาย ลาวก็อดเอาพี่น้องเอ้ย คนไทยนี่เป็นประเทศที่อดทนอีหลีเด้ อดทนกับทุกสิ่งทุกอย่างอดทนอีหลีแต่ว่าทั่วจนว่าหุงข้าวแล้วตีแม่หอมแม่หอมก็สิเอาหม้อข้าวแล้วทุบเอาเนาะพี่น้อง <laughs> ก็สิเป็นจั่งซั้นตั่วแม่นบ่ โอ๊ยข้อยก็สิบ่ยอมคือกันแหล้วบ่ยอมบ่ยอมแหล้ว แต่ว่าก็โชคดีอยู่ดอกพี่น้อง ก็บ่มีเหตุการณ์แบบนั้นดอกเนาะ อยากกินหยังเราก็ได้กินคือเก่า ยาวไปกับแม่หอมเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะทุกคนเนาะ ยาวไปกับแม่หอมเรื่อยๆแม่หอมก็พาเบิ่งถนนนี่ล่ะ กับเบิ่งคนงามนี่ล่ะจ้ะ ไปทางหน้าก็สิแม่นเบิ่งถนนเนาะจ้ะเนาะ หันมาทางนี้ก็สิแม่นเบิ่งแม่หอมเนาะ ก็ภูมิใจอยู่ดอกเกิดมาก็ครบ32อยู่พี่น้อง พ่อใหญ่เลาว่าอันเจ้าเว้ากับข้อยเจ้าก็เว้าอันเจ้าก็เว้าสะบุกสะเวียนคืออันเจ้าเว้าใน YouTube ในเปียงพะนะเลาว่า5 นาทีก็จบว่าติ ดีบ่พอ5 นาทีว่าติ เลาว่าข้อยพี่น้อง แม่หอมก็สิพาไปอั่น หยอดขวดเนาะจ้ะเนาะ Vil du sælge i Rema 1000 eller hvad du vil sælge?
Nej, vi køber den her.
For stor butik, ha? <laughs> ถามพ่อใหญ่ว่าแล้วเจ้าสิไปขายไส ขวดดีดีเป็นอันกระป๋องพุ่นล่ะพี่น้องกระป๋องน้ำชาจ้ะ แม่หอมก็สิ ไปอั่นถ่ายอีกเที่ยหนึ่งคืออั่นในห้างเนาะจ้ะเนาะ แม่หอมก็สิ stop ไว้ก่อนเนาะจ้ะทุกคนเนาะ ฮอดแล้วฮอดแล้วจ้ะทุกคนแม่หอมก็สิมาเอาอันนี้ เอาตัวนี้ไปใส่ ขวดส่ำนี้ได้หลายเติบเด้นี่จ้ะทุกคน ได้ 300 400 พุ้นเด้พี่น้อง แม่หอมก็เข้ามาในห้างแล้ว เข้ามาในห้างแล้วจ้ะทุกคน เบิ่งเงินแล่นปัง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  เบิ่งโตเงินแล่นปังแป้ง ได้ 300 แล้วพี่น้อง ได้ 300 แล้ว ได้ 361 พี่น้อง หลังจากขายขวดแล้ว มาต่อพี่น้อง มาต่อเฮา หลังจากขายขวดแล้วแม่หอมก็มาต่อเนาะจ้ะเนาะ วันนี้จะกินอะไร เงินขายขวดได้หลายอยู่เด้พี่น้อง ได้หลายอยู่ ไปเรื่อยๆ กับแม่หอมเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งอาหารพี่น้อง เบิ่งอาหาร สลัด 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 อุ้ย เบิ่งเนี่ย เนื้อแกะเด้นี่จ้ะทุกคน เนื้อแกะเด้นี่ เนื้อแกะ Veldig fin นะ พ่อใหญ่ลาวสิกินแกะนี่
Veldig fint her.
Ja, veldig fin det. Ta den, hæ?
Ja.
Kosta den? Ikke så. มื้อนี้สิกิน
Veldig fin.
Tenker du fin det, hæ? Den er akkurat sammen, hæ? ได้ตัวนี้พี่น้อง ฮะ Ja, det var fin, hæ? Bare tenker du fin den, eller?
Akkurat samme, se. Ja, det ligger fint der.
โอเค ได้ตัวนี้ล่ะพี่น้อง ได้แล้ว วันนี้ก็สิไปหาแนวใส่ โอ้ ไปหม่องขายผักพี่น้อง ไปหม่องขายผัก หม่องขายผัก ขายผัก มื้อนี้แม่หอมพามาในห้างเด้ มื้อนี้พี่น้องมาค่ะ แม่หอมพามาในห้าง แม่หอมก็สิพาย่างไปเรื่อยๆ อย่าฟ้าวเบื่อแม่หอมเด้อจ้าเด้อ โอ้ย ผู้ดีปานนี้ก็สิเบื่อกันจั่งใดเนาะ เว้าก็ม่วน <laughs> เว้าก็ม่วนเนาะจ้ะเนาะ เออ ย่องเจ้าของพี่น้องเอ้ย เออ ให้แม่หอมย่องเจ้าของเนี่ย โอ้ย มาเบิ่งแอปเปิ้ลจ้ะทุกคน เบิ่งแอปเปิ้ลพุ้นนะ แอปเปิ้ลสวยๆ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะทุกคนเนาะ แม่หอมฝากกดแชร์กดไลค์หัวใจให้แม่หอมแหน่เด้อจ้ะเด้อ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะเด้อ